แม่ชอบบ่นว่าทำไมไม่ไปหางานทำอะไรเงี้ย
เพราะส่วนใหญ่มุมมองผู้ใหญ่เหลวไหลว่าติดเกมเล่น 5-6 ชั่วโมงเงี้ยถ้าภาษาบ้านๆคือมึงต้องดีกว่านี้อย่ามาจบชีวิตแบบนี้เลย
อย่างนั้น
RV กับพี่สักเกมไหมแพ้ลบช่องเลยหลายๆคนอยากรู้ว่า Lamborghini คุณเนี่ยซื้อด้วยตัวเองหรือเปล่า
ชีวิตผมเสเพมากพี่
โอ้โห ถึงแล้วครับผมโยสวัสดีเพื่อนผมโจนะครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
แน่นอนนะเพื่อนๆขอลงจากรถก่อน นั่งมา 5 ชั่วโมงกว่านะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราขับจากกรุงเทพมาอยู่ที่พิษณุโลกครับเพราะว่าเรามีนัดถ่ายรายการ How to ปังไว้กับยูทูบเบอร์ชื่อดังและแน่นอนว่าพูดถึงรถเขาเนี่ยทุกคนต้องรู้จักนะครับเพราะเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆจนเพิ่งถอย Lamborghini Aventador ได้ด้วยตัวเองโอ้โห ปลาบปลื้มใจแทนเหลือเกินมันก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมนะเพื่อนๆและเขาคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก1412วู้ฮู้ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เชิญครับท่านเชิญครับท่านโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
คันนี้มันบินได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับจากช่อง1412นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับสู่ channel 1412 นะครับ
วันนี้ก็เรียกว่าชุดหล่อที่สุดสำหรับวันนี้เฮ้ยปกติคุณแคสเกมแบบถอดเสื้อไม่ใช่หรอคุณไม่แบบตามคอนเซปต์รายการคุณหน่อยเหรอ
ไม่ดีป่ะพี่
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยแต่รถสวยมากรถสวยมากช่วยแนะนำหน่อยอันนี้เฟอร์รารี่รุ่นอะไรครับ
Lamborghini
อ๋อ Lamborghini Lamborghini
Aventador 700-4ครับขับเคลื่อน4ล้อเป็นตัวปีเก่าแล้วครับ gen แรกเลยครับ
นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดของค่ายกระทิงดุนะเพื่อนๆมาเครื่อง V2 6.5 ลิตร700 แรงม้าทำความเร็วทะลุ300 แบบสบายๆแต่อยู่พิษณุโลกไม่รู้จะขับที่ไหนนะเอาเป็นว่าคันนี้นะครับตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคาค่าตัวเขาร่วม35 ล้านบาทเลยครับผม
ตอนแรกเป็นสีเทาพี่แล้วไปแวบเป็นสีโครเมียม
แล้วทำไมเราต้องไปแรปเป็นสีแบบเขาเรียกแมงทับป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ก่อนผมเคยไปดูข่าวพี่ที่มีคนขับอยู่ที่พัทยาครับแล้วผมเห็นแบบสีโคตรชอบเลย
อ๋อ นี่ก็เป็น inspiration ของเราแล้วทำไมต้องเป็น Lamborghini ด้วย
สมัยเด็กคือผมเห็นแล้วผมชอบอะพี่มันต้องมีให้ได้อะไรเงี้ยสักวันหนึ่ง
ฟังแล้วน้ำตาจะไหลกูอยากได้บ้าง <laughs> เป็นไงเราขับมากี่เดือนแล้วเนี่ยคันนี้
2 เดือนแล้วครับ
เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่า1412หรือการินเนี่ยเป็นคนพิษณุโลก
ผมไม่ใช่คนพิษโลกตั้งแต่เกิดครับผมเกิดประจวบแต่ว่าครอบครัวผมเป็นคนพม่าครับลักลอบเข้าไทยมาใช่
อะไรนะ
ไม่ตอนแรกแม่ผมเป็นแม่บ้านผมก็เป็นแบบลูกแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาง่ายๆว่าที่บ้านคุณไม่ได้แบบรวยมาก่อนเลย
ใช่ใช่ครับจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ผมเริ่มมานั่งแบบแคสเกมแล้วเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค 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 ฮิเมนาเรฮิมิสดานาอารูบาบูรุกาดาเรดาซาราดาเลบารูรุชิเล
เอาเป็นว่าอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเจาะลึกชีวิตของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไป part สุดท้ายนะ RoV กับพี่สักเกมไหม
ได้ครับ
แพ้ลบช่องเลยแพ้ลบช่องเลย <laughs> ล้อเล่นนะเพื่อนๆล้อเล่นนะไม่ไหนๆมาพิษณุโลกแล้วนะเราเป็นเจ้าบ้านพาเที่ยวหน่อยดีกว่าปกติผับที่นี่
ครับ
ไม่ใช่
<laughs>
เราเข้าวัดดีกว่าที่นี่เขาจะมีวัดดังอยู่ใช่ไหมเขาเรียกว่า
ใช่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารครับถูกว่าถูกว่าไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย
ใช
เอ็งคน่ที่นี่จริงไหมเนี่ยฮะ
โอเควัดใหญ่
วัดใหญ่อ๋อ
จริงๆมันชื่อเต็มอย่างนั้นครับ
แล้วเรารู้สึกไงเวลาเราเล่นเกมยิงคนตายแล้วไปวัดเรารู้สึกไงวะเห็นมีบางคนบอกบาปนะแล้วเราคิดว่าไงบาปไหม
ผมมองว่าไม่บาปนะครับ
ถ้าเกิดอย่างนั้นบาปเวลาเราไปฮิวเพื่อนเราก็ได้บุญเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับไปช่วยเพื่อนประจำ
ใช่ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งได้ข่าวว่าคุณเพิ่งคลอดลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
หลับอยู่ คนไหนครับพี่
เฮ้ยมีลูกหลายคนเหรอ
มีสองคนครับ
แล้วเมีย
คนเดียวพี่
ตอบช้าใครมีปัญหาตำรวจจับอะไรเนี่ยบอกชื่อเลย
เกี่ยวเกี่ยวพี่
ช่วยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เราได้อะไปก็ไป โอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากครับคุณการิน อันนี้มีโหมดธรรมดาเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ผมครับผมไม่เคยใช้คอซ่า
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นไงครับคอซ่าเวลาตบเกียร์มันจะกระแทกแรงขึ้นแสดงว่าคุณไม่ได้ขับรถเร็วแค่ปกติ
พี่ไม่ค่อยได้ขับรถเร็วอะพี่
อ๋อแล้วคุณชอบลากรอบปะอย่างเงี้ย
ประมาณ อ๋อพี่
อย่างเงี้ยคือลากรอบ
อ๋อ
ชอบ
แล้วผมน่าจะไม่ค่อยชอบแต่ดูพี่นี่ตื่นเต้นจริงพี่
เฮ้ย
พี่นี่นักซิ่งตัวเก่า
ปกติขับไปไหนบ้างเนี่ยคันนี้รับลูกรับเมีย
รับรู้เมียพี่ไม่ได้รับใคร
เอ้ยจริงเปล่า
จริงครับ
ก็ปกติเราขับคนเดียวบ้างไหมมีอารมณ์แบบ enjoy กับรถคนเดียว
แต่ก็เหมือนขับชิวๆอะพี่
ขับไปไหนไปแบบร้านกาแฟ
ไปซื้อของไปอะไรเงี้ยครับไปเซ็นทรัล
เมื่อก่อนใช้คาเมโลต่างไหมอารมณ์
ครับ อารมณ์ต่างมากพี่แต่แม่ผมมาบอกซื้อมาทำไมคันนี้ขับไปโลที่ไหนเยอะ
เฮ้ยแม่ดูผิดเปล่า
แล้วแต่ความชอบบางพี่เนาะแต่ละคน
เออใช่ใช่
เขาบอกวันนี้เคยมีแบบเทวดาตำนานเขาครับ
เหรอ
ใช่เคยมาสร้างพระพุทธชินราช
คือก่อนพี่จะมาเนี่ยพ่อพี่บอกว่าต้องมาให้ได้นะวัดนี้ปกตินี่คุณเป็นคนกินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างงี้ไหม
กินเป็นพิธีแบบไปกับเพื่อนไงครับถ้าแบบอยู่คนเดียวก็คงไม่กินอะไรเงี้ยครับ
เพื่อนๆหลายคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นเปิดบ้านของการินเลยจริงๆที่ไปถ่ายวันนี้ไม่ใช่บ้านการินนะครับเพราะว่าบ้านทำอะไรนะ
บ้านกำลัง built-in อยู่ครับ
จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
น่าจะเดือนนี้ครับ
รู้จักไหมครับ1412ครับเราถือเป็นคนดังจังหวัดนี้เลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นครับพี่บางคนก็ไม่รู้จักนะถ้ารู้จักจะรู้จักในหมู่น้องๆเด็กๆมากกว่า
อย่างน้องๆเมื่อกี้รู้จักแน่นอนตะโกนมา
ใช่ครับ
Free Fire ตามไหมพี่ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ร้านที่คุณรินเนี่ยบอกว่าเด็ดที่สุดในพิษณุโลกใครผ่านมาต้องมาและซิมแนนก็ไม่รออะไรทั้งสิ้นนะครับฟับเขาให้
อร่อย
คุณรินคุณสั่งอะไรครับ
โอ้โห ข้าวเนื้อตุ๋นวากิวครับ
อ๋อทำไมเขาให้น้อยยังไง
ผมกินหมดมาแล้ว
<laughs> วับ <laughs> หน้าฟินหน้าฟินหน้าฟินใครนะครับผ่านมาแถวพิษณุโลกนะครับ search ได้นะครับร้านชื่อว่า
Made for Mouse นะคะ
ถูกป่ะ นี่ต้องถามท่านสสใครผ่านมาแวะได้นะครับใช่ไหมครับอร่อยไหมครับ
ครับอะไรครับ
พวกเราจะจัดการตรงนี้ให้หมดเสร็จแล้วก็ไปบุกสัมภาษณ์การินกันต่อ
ไปครับ
เอาละเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยเราก็ไปไหว้พระมาแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ทำไมไหว้พระต้องหัวเราะเยอะตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกสัมภาษณ์ถึงความสำเร็จของการิน1412 085345เอานั่นเบอร์กูไม่ใช่ <laughs> ทำยังไงเส้นทางสู่ความสำเร็จถึงจะมาเป็นเจ้าของ Lamborghini คันนี้ได้ปีนี้อายุเพิ่ง17
23พี่
23อะไรวะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ ได้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาเหรอ เราก็จะกลับมาโหมดจริงจังนะเพื่อนๆเฮ้ยยิ้มดิเฮ้ย
โอเค
จริงจังไว้จริงจังเดี๋ยวคนไม่เชื่อเราจะไปดูว่าเส้นทางกว่าการินเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้เขาผ่านอะไรมาบ้างการินคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับพี่
คุณไม่ใช่คนพิษณุโลกด้วย
ผมเป็นคนพม่าพี่
แล้วเป็นไงที่บ้านพื้นฐานมีตังค์อยู่แล้ว
ไม่พี่ก็คือเหมือนแบบลักลอบเข้าไทยมาทำพวกก่อสร้างอะไรเงี้ยหมายถึงช่วงที่เข้ามาเนี่ยมาก่อสร้างก่อนพี่
พ่อกับแม่เราทำงานก่อสร้างมาก่อน
ใช่ครับ
ใช้คำว่าลักลอบเลยเหรอ
ลักลอบเลยพี่
สอนอไหนฟังอยู่นะ
พี่แต่ตอนนี้ถูกกฎหมายแล้ว
อ๋อถูกกฎหมายแล้วโอเคโอเคแล้วพอเราเกิดมาที่บ้านก็ยังทำอาชีพเดิมอยู่
ใช่ครับ
วงการแคสเกมในยูทูบเบอร์เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคุณเลยไหม
ก็เปลี่ยนเลยพี่จุดเริ่มต้นมันมาตั้งแต่ช่วงที่ผมปิดเทอมก่อนจะขึ้นม.4 ผมก็เก็บเงินตรงนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะเรียนม.ปลาย
โอ้นี่คุณส่งตัวเองเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับผมไปเรียนได้แค่7วันผมต้องลาออกครับพี่เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุคือผมช่วงที่กำลังเลี้ยวไปเนี่ยเหมือนมีรถเข้ามาปาดแล้วชนแล้วคราวนี้เขาก็เรียกร้องค่าเสียหาย
เหรอ
30,000 ผมก็ไม่มีตังค์จ่ายเขาไงพี่ผมก็เลยต้องลาออกจากนั้นมาหางานทำ
คือคุณขี่มอไซค์ใช่ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วไปชนเขา
ใช่ครับก
แล้วคุณก็เลยต้องเอาเงินทั้งหมดที่จะไปเรียนมาจ่าย
็ ไม่ใช่ทั้งหมดพี่ไม่มีเลยดีกว่า
เอาไม่มีด้วย
ต้องไปทำงานครับแต่ว่าโชคดีที่เฒ่าแก่แม่ก็อยู่กับเฒ่าแก่มานานเขาก็เลยผูกพันกันเฒ่าแก่ก็เลยช่วยเขาช่วยก็จริงพี่แต่เราก็ต้อง
เขาก็ช่วย ตอบแทนเขาใช่ไหม
เอาไปคืนเขาอะครับเอาที่เรียนมาก็เข้าไปทำงานก็ทำไปเรื่อยอะพี่เหมือนอาชีพรับจ้างเข้าไปซ่อมรถล้างจานเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยครับผมก็มานั่งคิดอีกทีว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็คงจะแบบน่าจะไม่เติบโตพี่ก็น่าจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนแก่เฒ่าผมก็เลยขอทุนแม่แม่มีเงินเก็บผมก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับพวกบริบาลผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยหมอผู้ช่วยพยาบาลนะพี่ผมก็มีเงินทุน
10 ล้าน
ไม่ถึง 50,000 พี่
<laughs> อ๋อ 50,000 50,000
ก้อนสุดท้ายแล้วที่ทำที่แม่เก็บมาเป็น10
ครับ
ปีอะพี่ทุ่มไปตรงนั้นเลยให้ผมเรียน
คือแม่รักเรามากเลยนะเนี่ยเขามองอนาคตเราถ้าภาษาบ้านๆคือมึงต้องดีกว่านี้อย่ามาจบชีวิตแบบนี้เลย
ใช่รักมากครับ อย่างนั้น ที่ ผมเรียนตรงนี้เพราะหนึ่งเลยคือมันไวมากฝึก3เดือนจบเลยไม่ต้องไปเรียนม.4 ม.5 ม.6 แล้วคราวนี้ก็เหลืออีก3เดือนที่ต้องฝึกงานเขาก็เลยส่งมาฝึกงานที่พิษณุโลกครับ
ที่โรงพยาบาลหรือเป็นแบบอนามัยเป็นคลินิก
ที่เป็นโรงพยาบาลครับคราวนี้เขาก็ขอเอกสารว่าเข้าไปทำงานเป็นพนักงานอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาลครับแต่ก็คือผมไม่มีบัตรประชาชนไทยเขาก็เลยไม่ได้รับต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดที่ประจวบอะแม่ผมเขาลักลอบเข้ามาใช่ไหมเขาไม่กล้าแจ้งความเอ้ยไม่ใช่แจ้งเกิด
แจ้งเกิด <laughs> เฮ้ยคุณมุกเยอะนะ
กลัวแบบถูกส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ 50,000ก็เหมือนเสียฟรีดิแบบเฮ้ยเอาแล้วคุณทำไงอย่างนั้นน่ะ
ใช่พี่ผมหัวร้อนว่ะ หลังจากนั้นก็หมกตัวอยู่ในห้องแล้วผมมีคอมเก่าอยู่เครื่องนึงเห็นมันมีพวกเกมนึงเขาก็มันจะเปิดผมก็เลยไปเล่นชีวิตผมเสเพมากพี่ก็คือเล่นเกมติดแต่เกมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกกำลังบอกว่าเล่นปุ๊บรุ่งเลยเปล่ามึงเสเพเลยเหรอ
ใช่ครับมีเกมหนึ่งเข้ามาเป็นเกม Infestation Thailand นะพูดสั้นๆเลย WarZ
เฮ้ยคุ้นๆว่ะ
เกมแนว Survivor แล้วนั้นผมก็ติดอยู่กับคงอยู่กับแคนแล้วผมก็นั่งคิดว่าเกมนี้มันสามารถที่จะฟาร์มขายของได้ผมก็เลยเริ่มเป็นพ่อค้าขายของในเกมออนไลน์มันก็มีอุปสรรคกับพี่หนึ่งเลยก็คือคุณ
อ๋อ
no name เขาไม่กล้าซื้อขายกับคุณเพราะกลัวโกงอะไรเงี้ย
ไม่กล้าซื้อ แล้วคุณโกงไหม
ก็ไม่โกง เริ่มรักษาเครดิตครับพี่
เดี๋ยวขออธิบายให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่ใช่คอเกมฟังนิดนึงคือในเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เราเล่นไปเจอใครก็ได้ใช่เหมือน Facebook อะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเรามีของดีๆมาแล้วก็ตั้งขายเหมือนประกาศในเฟซตัวเองแต่แค่มันอยู่ในเกมก็เป็นตัวละครเราซื้อขายประกาศขายของในเกม
อย่างแรกพอขายเสร็จเขาก็บอกเฮ้ยคุณซื้อกับผมอย่าลืมไปบวกหนึ่งให้ด้วยนะซื้อได้จริงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันยังไปได้ช้าครับบางคนก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำไงเนี่ยให้คนแบบเชื่อใจเราอย่างแรกผมก็เลยแคสเกมนั้นไปเลยก็คือเริ่มทำ
อืม
YouTube จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเรามีชื่อเสียงจากเกมเนี้ยคนที่เล่นเกมเนี้ยเขาก็จะรู้จักเราเขาก็จะกล้าซื้อเรา
อ๋อ เข้าใจละ
เหมือนสร้างฐานแฟนคลับแต่ดันทำไปทำมามันรุ่งกว่าขายของอะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
คือทำแรกๆรุ่งเลยเหรอ
ทำแรกๆก็ไม่รุ่งอ่ะพี่ช่วงแรกๆที่ทำจะเป็นเกมฮอนก่อน 7-8 พัน sub ครับ
ช่วงนั้นเกมก็ยังไม่ค่อยมีคนทำด้วยไหม
ใช่ครับพี่ไม่ค่อยมี
แล้วจุดพลิกผันชีวิตที่จากเป็นแคสเกม no name ขึ้นมาดังได้เนี่ย เฮ้ย
สัตว์เลื้อยคลาน
อะไรวะกูทำอะไรผิดอีกอะไรคือจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จากนักแคสเกม no name ขึ้นมาเป็นแบบดังได้เนี่ยจำได้ไหมเกิดจากอะไร
เกรียนครับผม
ความเกรียนเลย
ใช่ครับอย่างเวลาเกม WarZ พี่เขาชอบไปไล่ฟาร์มผมก็ชอบไปดักยิงคนฟาร์มอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง
อ๋อคือพูดง่ายคือไปกวนส้นตีนเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ครับไปกวนเขา
คือทำให้คนที่ติดตามคุณแบบเฮ้ยถูกใจว่ะแล้วนั้นมันทำให้ดังเลยว่าเกมแรก
ได้อยู่ครับพี่
ทำปีเดียวก็แสน
ครับ
อืม
<laughs> พี่แบบ
ตอนแรกว่าจะขายของใช่ไหมไปมาแคสเกมแม่งรุ่งกว่า
ใช่ครับ
คุณก็เลยตัดสินใจแคสเกม
ใช่ครับ
เราได้บอกพ่อแม่อะไรอย่างงี้ไหม
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้อะครับเขาก็คิดว่าเราเล่นเกมเล่นอะไรอยู่ หลังจากที่ผมเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มอะไรเงี้ย ผมก็ขายของง่ายขึ้นทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เอาเงินตรงเนี้ยที่เราได้เนี่ยจากการเล่นเกมเนี่ยไปให้แม่ดูแม่ก็เริ่มเชื่อใจแล้วอะไรเงี้ย ก็เริ่มแบบไม่ค่อยว่าไม่ค่อยอะไรแล้วครับ แต่ก่อนแม่ชอบบ่นว่าทำไมไม่ไปหางานทำอะไรเงี้ย
เพราะส่วนใหญ่มุมมองผู้ใหญ่เหลวไหลว่าติดเกมเล่น 5-60 ชั่วโมงเงี้ยทีเราก็พิสูจน์ให้
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่เห็นตั้งแต่คุณแคสเกมมาเนี่ยอะไรเป็นจุดที่แบบตกต่ำที่สุดในชีวิตเคยไหมคนดูแบนคนด่า
ก็เคยมีดราม่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับแกล้งแฟนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ผมโดนแต่แฟนนะโดน
อ๋อ เอาเหรอเขาแกล้งเราหนักไป
<laughs> ใช่ครับแบบ ใช่แฟนแบบทำไมผู้หญิงหัวร้อนจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงเรื่องประสบความสำเร็จก็คือคุณก็ยึดอาชีพเป็นยูทูบเบอร์นักแคสเกมตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมันก็รุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ connection เราก็ขยายไปเรื่อยๆหนึ่งคำถามที่คนอาจจะอยากรู้อะไรคือ1412
ผมไปดูการ์ตูนนี่เลยพี่ผมเห็นมันมี character ตัวละครหนึ่งชื่อ1412ผมก็เลยใส่แล้วผมคิดว่าใช้ชื่อช่อง
อ๋อ
YouTube ให้มัน search ง่ายๆก็พิมพ์เลขดีกว่า
อีกคำถามหนึ่งที่คนอยากรู้คือปัจจุบันเนี่ยคุณน่ะยอด sub ก็อยู่ต้นๆของประเทศไทยละแต่คุณปิดไว้ทำไม
ผมปิดไว้ตั้งแต่ป.4 แล้วพี่ตั้งแต่ทำเกมชื่อ
ตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ตั้งแต่แรกๆแล้วผมก็เลยคิดว่าปิดไปเรื่อยๆเลยดีกว่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมเคยแบบว่า
จะมีแบบการเปรียบเทียบกัน
ใช่ใช่ครับเปรียบเทียบผมก็เลยเอ้ยจริง
เปรียบเทียบกับทั้งที่เราก็เป็นเพื่อนๆในวงการเดียวกัน
ๆใช่ครับแบบไม่อยากให้มาด
ทำไมพี่
ราม่าอะไรกันอย่างเงี้ย
sub เยอะกว่าคนนี้ sub น้อยกว่าคนนี้มันรู้สึกไม่ดี
ใช่ครับอยากให้ดูผลงานอะไรอย่างงี้มากกว่าสนุกสนุก
อยากให้เสพผลงาน
ใช่ครับไม่ต้องไปดูว่าใครดังกว่าไม่ดังกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่สำคัญ
เรา อันนั้นไม่หลายๆคนอยากรู้ว่า Lamborghini คุณเนี่ยซื้อด้วยตัวเองหรือเปล่า
ซื้อได้เองครับ
คือเงินที่คุณซื้อ Lamborghini เนี่ยมาจากทำ YouTube อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็จะเป็นพวกเล่นหุ้นอะไรเงี้ยครับถ่ายพวกโครงครีมอะไรเงี้ยของแฟน
แต่แปลกใจมากเลยนะบอกว่าคุณเล่นหุ้นเนี่ยก็ไม่คิดว่าคนที่แคสเกมจะมีเวลาไปศึกษาหุ้นไงอันนี้มุมมองพี่หลายๆคนนะจะไม่ค่อยอยากทำธุรกิจอื่นเพิ่มเพราะบอกว่าไม่มีเวลาอยากให้ดูคุณรินไว้นะครับแคสเกมเป็นหน้าที่หลักแต่ก็ยังมีเวลาไปศึกษาทำธุรกิจอื่นเพิ่มเติมฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราหรือเปล่า
อ๋อ เอาจริงๆ cast เกมใช้เวลาไม่ค่อยนานมากครับพี่มันจะไปนานตรงการตัดต่อแต่ผมก็จะมีทีมตัดต่ออะไรเงี้ยครับช่วงเวลาที่เหลือเราก็เอาเวลาตรงนี้ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม
คือคุณเล่นแบบ VI หรือแบบ trader
ส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมจะเปลี่ยนมาเล่น VI ครับก็คือซื้อแล้วก็ปล่อยเพราะก็เลยมีเวลา2-3วันนี้เราศึกษาทีเดียวเลยปุ๊บโอเคมั่นใจกับตัวนี้แล้วก็จิ้มไปแล้วก็หลังจากนั้น
ดู จิ้ม ปล่อยยาว
ปล่อยยาว
แฟนคุณขายครีมอะไรอยู่ตอนนี้ชื่อ product อะไรบอกได้ไหมหรือไม่อยากบอก
PK สครับครับ
แล้วทำไมช่องคุณจากแคสเกมถึงเปลี่ยนรูปแบบช่องเป็นแกล้งแฟน
เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแฟนผมมาเล่นเกมครับแล้วก็ผมเอามือถือมาถ่ายเล่นๆแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะพออัพลงไปคนก็ดูแล้วชอบมากอย่างเงี้ยผมก็เอ้ยคนชอบแนวนี้เหรอผมก็หลังจากก็เริ่มทำมาเลยครับคลิปแรกรู้สึกจะเป็นแฟนเล่น Dead by Daylight อะครับผมไปปิดจอแฟนก็หัวร้อนมากครับ
อ๋อ
<laughs> ชอบแกล้งอยู่เลยครับนิสัยผม
ทำมาเนี่ยคุณเบื่อบ้างไหม
มันเป็นเหมือนอาชีพหนึ่งที่ผมทำแล้วใจรักอะครับผมเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกมาสมัยเด็กนี่ยอมสอบตกเพื่อที่จะไม่มา
5-6 ปีแล้ว
present หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอทำไปทำมาเอ้ยมันเหมือนเรามีกำลังใจคนชอบอะไรเงี้ยแล้วก็
ถอดเสื้อแคสเกมแม่งเลยตอนเนี้ย
ผมเป็นคนขี้ร้อนมั้งแล้วผมก็ง่ายๆอะพี่กดอัดแล้วก็ cast เลยอย่างเงี้ย
เป็นคนง่ายๆไงเราไม่ได้แบบติดหรูอะไรมากมายยกเว้น Lamborghini ทำไมคุณถึงซื้อ Lamborghini เนี่ย
คือผมชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับตอนที่ผมอยู่พิษณุโลกเนี่ยผมเคยเห็น Lamborghini แบบขับตรงสี่แย แยกก็เลยแบบตาตึงในใจอะครับผมก็เลยคิดว่าจะต้องมีให้ได้พอเริ่มเก็บเงินรอมริบก็เริ่มมีงบละก้อนหนึ่งผมไปดูพวกแมคลาเรนอะไรเงี้ยมันดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ผมก็ใจเด็กผมชอบแลมโบพี่ผมก็เลยขอแลมโบก่อนละกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า ทำตามความฝันว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับลิ้นผมพันเลย <laughs> แล้ว
<laughs> แล้วพอคุณได้ครอบครองจริงๆเนี่ยรู้สึกว่ามันได้มาเติมเต็มอย่างที่คุณคิดไว้ไหม
ก็ตอบแบบพี่ชอนนะฮะว่างเปล่า
ว่างเปล่าเลยวะ
<laughs> ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังไม่อยากรีบซื้อพี่เพราะผมรู้สึกพอซื้อไปผมรู้สึกแบบเหมือนแบบไม่รู้จะอะไรต่อแล้วอะไรเงี้ย
มัน อันนี้พูดจริงใช่ไหม
พูดจริงๆ
อ่ะวันนี้เราก็ถือว่ามาได้เปิดไลฟ์สไตล์คุณ 1412 ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังชีวิตคุณกว่าจะมาตรงนี้คุณก็เป็นนักแคสเกมยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆในประเทศเคยมีคนบอกคุณปะ
ไม่เคยมีพี่แต่เขาก็บอกว่าเราก็ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับ
ไม่เคยงั้น งั้นคุณก็รู้ไว้
ขอบคุณครับ
แล้วคุณกะทำถึงเมื่อไหร่เนี่ย
คือที่ผมทำตอนนี้ผมทำเพราะใจนะพี่ยกตัวอย่างเวลาผมทำเนี่ยเรื่องโฆษณาผมไม่ได้สนใจเลยนะพี่เพราะว่าอย่างลงไปก็ลงลิขสิทธิ์จะติดอะไรก็ช่างมันผมทำเพราะว่าคือตอนนี้ก็ยังมีคนติดตามยังมีคนดูอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราทำตรงนู้นตรงนี้สำเร็จแล้วเราจะปล่อยตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยผมกลัวแบบน้องๆเขาแบบจะ
ไม่อยากให้มองเรื่องตัวเงินทำเพราะใจรักมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับกลัวน้องเขาผิดหวังด้วยอย่างเงี้ย FC อย่างเงี้ย
สุดท้ายฝากให้กับน้องๆ FC รายการเราหรือ FC คุณก็ได้ที่มาดูเนี่ยให้เขาเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตหน่อย
ก็คือถ้าผมคิดจะทำอะไรผมก็จะลงมือทำเลยครับพี่ผมชอบจดเอาไว้ก่อนสมมติว่าอย่างผมจะหลับเนี้ยผมมีไอเดียอะไรผุดมาในหัวผมจะจดไว้ก่อน
ก็คือง่ายๆคือคิดอะไรแล้วทำเลยเอาล่ะเพื่อนๆวันนี้นะก็หวังว่าจะได้ความสนุกตลกโปกฮาเยอะแยะไปหมดนะครับ
หลุดไปเยอะมาก
แล้วก็ได้สาระหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะแล้วช่องคุณไม่ต้องกดแล้วมั้งช่องคุณจะ10 ล้านอยู่แล้วนะถ้าใครชอบก็1412นะคุณการินไว้ด้วยนะครับ แล้วพวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วู้ฮู้